หนูเมื่อยบ่
เรื่อง
หนูเมื่อยบ่นี่ล่ะเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
ปวดหัวซื่อๆต้องกิน
ปวดหัวเดี๋ยวอ้าย อ้ายสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีผู้สาวกับผู้บ่าวมักกัน เขาเอิ้นว่าข้าวใหม่ปลามันล่ะไป เออข้าวใหม่ปลามัน แล้วบัดนี้มานอนนำกันคืนแรก นอนนำกันคืนแรกเด้ เออ ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าบ่าวนี่ก็เว้ากับผู้สาวว่า ผู้บ่าวเนี่ยเว้าผู้สาวว่าอ้ายขอไปนอนนำ เออ นอนนำกันคืนแรกคือคบกันมาโดนแล้วก็มานอนนำกันคืนแรกว่าเถาะไป บัดนี้ก็เลยนอน นอนเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เอาหมอนข้างคั่นไว้เด้คั่นกลางว่าเถาะไป แนวแนวแนวหัวก็นอนนำกันที่แรกเนาะ ผู้ชายกับผู้หญิงเพิ่นก็อยากอายเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เอาหมอนข้างคั่นไว้ก็นอนก็นอนจนว่าสอดแจ้งก็บ่เฮ็ดหยังก็สอดแจ้งซื่อๆนี่ล่ะก็สอดแจ้งซื่อๆบัดนี้ เจ้าบ่าว อั่นผู้ผู้บ่าวนี่ก็เลยถามว่า อั่นบ้านเจ้าอยู่ไสอ้ายอยากไปหาพ่อกับแม่ว่าซั้นว่า บัดนี้ผู้สาวนี่ก็เลยว่า โอ๊ยอย่าไปเถาะบ้านน้องมันกันดารบ้านน้องมันมันอยู่ไกลมันอยู่ในหลืบ มันบ่เป็นตาไปดอกมันลำบากว่าซั้นบัดนี้ผู้บ่าวนี่ก็เลยเว้าว่า แม่นลำบากปานใดอ้ายก็สิไป แม่นข้ามเขาเป็นลูกอ้ายก็สิข้ามไป ว่าตั้งแต่ได้ไปอยู่นำน้องว่าตั้งแต่ได้ไปเห็นน้อง ว่าตั้งแต่ได้ไปเห็นพ่อกับแม่น้องว่าซั้นว่า ผู้สาวก็เลยว่ามึงอย่ามาเว้าเถาะว่าสิข้ามภูแต่กูเอาอั่นหมอนข้างคั่นไว้เมื่อคืนมึงยังบ่ข้ามมาว่าซั้น
ลืมทาน
<laughs> ไอ้แม่นตั่วมึงสิมาเว้าหยังแต่ข้ามภูมื้อคืนนี้กูเอาหมอนข้างคั่นไว้มึงยังบ่ข้ามมา <laughs>
หัวหัว
เอ้า บ่ขำบ่
คำคำในใจไง
ขำในใจแบบใด มันมีอยู่ติขำในใจ
คำในใจ
<laughs> ขำในใจก็มีแล้วก็ได้สิรู้จักว่าหนูขำบ่ขำแล้วขำในใจ
กับว่าหนูกับสร้างแต่หนูขำอะ
<laughs> มีฮอดการขำในใจ
เบาเบาส่งชาวนาจากตะวันวันลงส่งมา ถ้านั้นน้องมองเล่ากันเดือนถ้านั้นน้องมองเล่ากันเดือนที่เดือนอยู่มาละทุกคนกันมาแต่ว่าไอ้ทางมากับเธอบ่ได้เจอที่นั้นไม่ดูมันคือน้ำมาบอกของอยู่ฟ้าขึ้นในเก่าที่เก่งกับเจ้าก็ได้บอก
อืม
ฟัง
น่ารักแท้
ด้วยใจว่าฟ้าผู้แลแก่สุดทาง
อะไรอะ
ไปที่ไอ้พอได้นวลละออได้พอพระทับ
เฮ็ดหยัง <laughs> รองเท้าคู่นี้เป็น รองเท้าคู่บุกเบิก บอกรองเท้าขาด <laughs> ซ้อมแล้วซ้อมอีก <laughs> ไม่มีไม่มีเวลาไปซื้อเลย ก็ได้ไปหาซื้อจากเทือ ถ้าซื้อก็ต้องแบบว่าอยากไปเลือกเอง
พ่อซื้อไหมอะไรวะ
<laughs> เออ มันซ่อมได้อยู่ก็ซ่อมไป ซ่อมหลายรอบแล้วค่ะ ขาดตั้งแต่อัน ขาดตั้งแต่โชว์วัฒนธรรมมัน โชว์แรกเนาะแต่สามทุ่ม
มื่อนี้ก็ได้เรียนไปเยี่ยมของเขา
แลนไปยืมของเขาคืนนะนั่น คืนนั้นบุษบา ยืมน้องเขาสวย <laughs> เพราะว่ารองเท้าใส่ด้วยกันได้ พอดีแลนขึ้นไปให้โดลิกน้องนางยูหันที่แรกไปยืมน้องมันบิวตี้ บิวตี้ใส่รองเท้าเบอร์อะไรสามแปดค่ะวาสัน แล้วหนูหาให้วาสันแลนหา เอ้ารองเท้าเสีย แลนวุ่นกันอยู่ใต้หัน เขาสวยกันเลยว่า
พ่อซื้อไหมอะไรวะ